คำตอบของประชาชนทั่วไปที่รับรู้สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด จากการนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนทุกแขนง พบความจริงร่วมกันอย่างน้อย สอง ประการคือ หนึ่ง ทุกคนเห็นตรงกันว่าปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้าอยู่ในขั้นวิกฤตจริงๆ สอง ทุกคนอยากให้รัฐบาลและหน่วยงานที่รับผิดชอบ เร่งปราบปรามยาบ้าให้หมดไปโดยเร็ว
รวบรวบ
แต่ความจริงสองข้อนี้ซึ่งถูกนำเสนอผ่านความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนั้น พิจารณาแล้วจะพบความย้อนแย้งอยู่ในตัวเอง คือยาบ้าระบาดหนักจริง แต่คำถามคือเหตุใดเมื่อปราบปรามอย่างหนักแล้ว ยาบ้าจึงยังไม่หมดไป และที่น่าคิดไปกว่านั้น คือเราจะยังเดินหน้านโยบายปราบปรามแบบเดิมต่อไปอีกหรือ ในเมื่อปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมด
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละอย่าลุก
แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้ทำให้ปริมาณยาบ้าในตลาดซื้อขายและการเสพลดลง จำนวนยาบ้าของกลางที่ถูกยึดได้สูงขึ้นเกือบทุกปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านเม็ดไปแล้ว พุ่งสูงขึ้นกว่าเท่าตัวหากเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือเพียง สามถึงสี่ ปีก่อนหน้าขณะที่ผู้ต้องขังคดียาเสพติด ซึ่งรวมหมดทั้งนักโทษเด็ดขาด และผู้ถูกคุมขังระหว่างดำเนินคดี ก็สูงขึ้นจาก หนึ่งแสนสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็น สองแสนสามหมื่นเจ็ดสิบสี่ คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจากการสำรวจล่าสุดพบว่าผู้ต้องขังคดียาเสพติดมีสัดส่วนสูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้ต้องขังทั้งหมดในเรือนจำทั้งหมดนี้ก่อผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงปัญหานักโทษล้นคุก ปริมาณนักโทษของไทยสูงเป็นอันดับ หก ของโลก อัตราส่วนนักโทษเทียบจำนวนประชากรสูงเป็นอันดับ แปด ของโลก และมีอัตราความหนาแน่นของนักโทษอยู่ในอันดับ ห้าสิบสอง ของโลก การใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้น บวกกับวาทกรรมจากนโยบายประกาศสงครามกับยาเสพติดของรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยตลอดเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้เกิดช่องว่างและอคติในการตีความและบังคับใช้กฎหมายกับผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดียาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดโทษที่ไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำความผิด การที่แนวปฏิบัติต่อผู้เสพยังใช้กระบวนการทางอาญาโดยตำรวจเป็นหลัก และกฎหมายเปิดโอกาสให้เฉพาะผู้ที่ครอบครองยาเสพติดในปริมาณที่น้อยมาก ถึงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการบำบัดได้ นอกจากนั้นยังพบปัญหาการไม่ได้พิจารณาบทบาทของผู้กระทำผิดในขบวนการค้ายาเสพติดว่ามีหลายระดับ ทำให้ผู้เสพ ผู้ค้ารายย่อย และแรงงานผู้รับจ้างขนยาบ้า ต้องถูกดำเนินคดีและติดคุกเป็นจำนวนมาก ขณะที่ผู้ค้ารายใหญ่หรือผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังยังอยู่สบาย ท่ามกลางผลประโยชน์มหาศาลที่ได้รับ
ประเภทที่หนึ่ง ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง เป็นยาที่นำมาใช้ในทางการแพทย์ และทำให้เกิดการเสี่ยงต่อติดยาของประชากรในระดับอย่างรุนแรง เช่น เฮโรอีน ยาบ้า ยาอี ชนิดที่สอง ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เป็นยาที่มีประโยชน์ในการรักษาโรคในระดับน้อยจนถึงมาก และทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรในระดับที่ต้องพึงระวัง เช่น มอร์ฟีน โคเคน โคเดอีน ประเภทที่สาม ยาเสพติดที่ให้โทษที่มียาเสพติดให้โทษในประเภทที่สองเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยตามที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ เป็นยาสำหรับการเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรน้อย แต่ยังคงมีอันตรายและมีประโยชน์ในการรักษาโรค เช่น ยาแก้ไอผสมโคเดอีน ประเภทที่สี่ สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษในประเภทที่หนึ่งหรือสอง เช่น อาเซติกแอนไฮไดรด์ และอาเซติกคลอไรด์ ประเภทที่ห้า ยาเสพติดให้โทษที่มิได้อยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สี่ เช่น กัญชา มอร์ฟีน พืชกระท่อม เห็ดขี้ควาย
น เฮโรอีน ยาบ้า เป็นต้นค่ะ ห้ามผลิต ห้ามจำหน่าย ห้ามนำเข้า ห้ามส่งออก หรือมีไว้ในครอบครอง ฝ่าฝืนโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึงประหารชีวิต ประเภทที่สองนะคะ สารเสพติดให้โทษทั่วไป เช่น ฝิ่น มอร์ฟีน โคคาอีน ห้ามผลิต นำเข้า ส่งออก แต่สามารถจำหน่ายหรือมีไว้ในครอบครองได้ ไม่เกินจำนวนที่ใช้รักษาโรคเฉพาะตัว ภายใต้การควบคุมของแพทย์เท่านั้น โดยมีหนังสือรับรอง ผู้ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ถึงจำคุกตลอดชีวิตค่ะ ประเภทที่สาม สารเสพติดที่มีลักษณะเป็นตำรับยา คือเป็นยารักษาโรคที่มีสารเสพติดประเภทที่สองผสมอยู่ค่ะ กฎหมายอนุญาตให้ใช้ในการสาธารณสุข มีจำหน่ายตามร้านขายยาที่มีเภสัชกร เช่น ยาแก้ไอ กฎหมายห้ามมิให้ผู้ใดผลิต หรือนำเข้า หรือส่งออก เว้นแต่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืน จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ถึงจำคุกไม่เกินสามปี ประเภทที่สี่ สารเคมีที่ใช้ในการผลิตสารเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือสอง เช่น สารตั้งต้นผลิตยาบ้า เฮโรอีน เป็นต้นค่ะ กฎหมายห้ามมิให้ผู้ใดผลิต นำเข้า หรือส่งออก หรือมีไว้ในครอบครอง เว้นแต่รัฐมนตรีอนุญาต ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีค่ะ ประเภทที่ห้า สารเสพติดให้โทษที่ไม่เข้าอยู่ในประเภทหนึ่งถึงสี่ เช่น กัญชาและกระท่อมค่ะ แต่เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ มีผลการวิจัยว่าสารสกัดจากกัญชาและพืชกระท่อมมีประโยชน์ทางการแพทย์เป็นอย่างมาก หลายประเทศทั่วโลกค่ะ ได้แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย เพื่อเปิดโอกาสให้มีการอนุญาตให้ประชาชนใช้กัญชาและพืชกระท่อม เพื่อประโยชน์ในการรักษาโรค และเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ได้ ค่ะ และประเทศไทยของเรานะคะ ก็ได้มีพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ฉบับที่เจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีผลทำให้สามารถนำกัญชาและพืชกระท่อมไปใช้ในการวิจัยทางการแพทย์ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกพืชทั้งสองอย่างนั้นได้อย่างอิสระนะคะ ผู้ที่จะปลูกต้องขออนุญาต ผู้ที่จะขออนุญาตได้ก็เช่น มหาวิทยาลัยที่มีการสอนเภสัชศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ หรือโรงพยาบาลของรัฐ สหกรณ์การเกษตร ผู้ที่เป็นแพทย์แผนไทย หมอพื้นบ้าน เป็นต้นค่ะ ห้ามมิให้ผู้ใดผลิต จำหน่าย นำเข้า ส่งออก หรือมีไว้ในครอบครอง เว้นแต่รัฐมนตรีอนุญาต ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบห้า ปีค่ะ
ครับสำหรับหัวข้อกฎหมายในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับ ซึ่งมีการแก้ไขล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปัญหายาเสพติดทุกคนต่างทราบดีว่ามันไม่สามารถขจัดให้หมดจากบนโลกนี้ได้ แล้วก็เลยมีบทบัญญัติกฎหมายนะครับ ที่ลงโทษกับผู้ที่เสพยาค้ายาจำหน่ายนำเข้าหรือส่งออก หรือผู้ที่มีความเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีการแก้ไขเพิ่มเติมโทษ ในกฎหมายฉบับปัจจุบันก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เชื่อว่าคนใกล้ตัวของคุณนะครับ ก็มีปัญหาเหล่านี้ อาจจะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติด หรือกำลังถูกฟ้องคดีต่อศาลนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่มาปรึกษาทนายความนะครับ ก็ต้องการที่จะทราบข้อมูลเกี่ยวกับโทษจำคุกหรือโทษปรับต่างๆของยาเสพติดให้โทษนะครับ ซึ่งวันนี้ผมรวบรวมมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ จะมีอะไรบ้างไปติดตามชมได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประเภทของยาเสพติดกันก่อนนะครับ ประเภทที่หนึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงนะครับ เช่นเฮโรอีน เมทแอมเฟตามีน หรือที่เรารู้จักกันทั่วไปว่ายาบ้านะครับ แล้วก็มีแอมเฟตามีน แอล เอส ดี เป็นต้นนะครับ ประเภทที่สองคือยาเสพติดให้โทษทั่วๆไป เช่น มอร์ฟีน ฝิ่น โคเคอีน ประเภทที่สามจะเป็นยาเสพติดประเภทที่สอง มีส่วนผสมอยู่ด้วยนะครับ เช่นยาแก้ไอน้ำเชื่อม ประเภทที่สี่คือสารเคมีที่ใช้ผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือสอง ประเภทที่ห้าตัวอย่างที่เราเห็นบ่อยนะครับ ก็คือกระท่อมกับกัญชา และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรามาพูดถึงข้อหากันบ้างนะครับ ข้อหาแรกก็คือการผลิตหรือจำหน่ายนำเข้าส่งออกยาเสพติดนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมีความยาวมากเกินไป ผมจะขอพูดเฉพาะประเภทที่หนึ่งนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยคดีที่ขึ้นสู่ศาลส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของยาบ้านะครับ ซึ่งจัดอยู่ในประเภทที่หนึ่ง โทษก็คือจำคุกตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึงจำคุกตลอดชีวิตนะครับ และปรับตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทถึง ห้า ล้านบาท ถ้าเป็นการจำหน่ายนะครับ โทษก็จะหนักขึ้นเป็นจำคุกตลอดชีวิต แล้วก็มีการปรับตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทถึง ห้า ล้านบาท หรือโทษที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือประหารชีวิตนะครับ อีกทั้งการคำนวณสารบริสุทธิ์นะครับ ถ้ามีชีวิตแล้วก็มีการปรับตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทถึง ห้า ล้านบาท หรือโทษที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือประหารชีวิตนะครับ อีกทั้งการคำนวณสารบริสุทธิ์นะครับ ถ้ามีปริมาณมากกว่า ยี่สิบ กรัมขึ้นไปเนี่ยครับ จะถือว่าเป็นการจำหน่าย โทษจำคุกตลอดชีวิต แล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทถึง ห้า ล้านบาท หรือประหารชีวิต ต่อไปนะครับ ข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ ส่วนใหญ่ข้อหานี้จะเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ประเภทที่หนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นยาบ้านะครับ หากสารบริสุทธิ์เกิน ยี่สิบ กรัมนะครับ โทษก็คือจะล้านบาท หรือโทษที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือประหารชีวิตนะครับ อีกทั้งการคำนวณสารบริสุทธิ์นะครับ ถ้ามีปริมาณมากกว่า ยี่สิบ กรัมขึ้นไปเนี่ยครับ จะถือว่าเป็นการจำหน่าย โทษจำคุกตลอดชีวิต แล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทถึง ห้า ล้านบาท หรือประหารชีวิต ต่อไปนะครับ ข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ ส่วนใหญ่ข้อหานี้จะเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ประเภทที่หนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นยาบ้านะครับ หากสารบริสุทธิ์เกิน ยี่สิบ กรัมนะครับ โทษก็คือจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึงจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สี่แสน บาทถึง ห้า ล้านบาท ข้อหานี้ไม่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ สำหรับข้อหาสุดท้ายนะครับก็คือข้อหาเสพประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองจะมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสามปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับส่วนประเภทที่สามและประเภทที่สี่ไม่ได้ระบุไว้ในกฎหมายนะครับส่วนประเภทที่ห้าหากไม่รวมพืชกระท่อมนะครับจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากเป็นเฉพาะพืชกระท่อมนะครับโทษจะ คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทครับ